อาบอจี ซอน อุงจอง ผมรักฟุตบอลมาก แต่ผมเป็นเพียงนักเตะธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่เล่นฟุตบอลด้วยพละกำลัง ที่ขาดไร้ซึ่งทักษะพื้นฐาน ซอน อุงจอง พ่อของซอน เฮืองมิน เป็นอดีตนักเตะริมเส้นที่ผ่านประสบการณ์การเล่นฟุตบอลมาแล้วหลายระดับ ไม่ว่าจะเป็นการติดทีมโรงเรียนระดับมัธยมต้น มัธยมปลาย และระดับมหาวิทยาลัย ก่อนจะไปเข้าร่วมสโมสรชั้นนำของเกาหลีใต้ อย่างสโมสรฮุนไดไทเกอร์ และสโมสรฮุนไดซองนำ จนกระทั่งก้าวไปติดทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ของเกาหลีใต้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อย่างไรก็ดีอนาคตอันสดใสในวงการฟุตบอลของซอน อุงจอง ซึ่งมีจุดเด่นเรื่องความเร็ว ด้วยการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ภายในเวลาเพียง สิบเอ็ด วินาที ก็มาถึงจุดสิ้นสุด หลังได้รับบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายฉีกขาดอย่างรุนแรง จนกระทั่งต้องแขวนสตั๊ดอย่างขมขื่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หลังแขวนสตั๊ดซอน อุนจอง ต้องหันไปทำงานเป็นผู้ฝึกด้านสุขภาพ ที่ศูนย์ออกกำลังกายประจำเมือง อย่างไรก็ดีเนื่องจากอาชีพใหม่ดังกล่าว มีเงินเดือนอันน้อยนิดเพียง สองแสนเจ็ดหมื่น วอน หรือประมาณ หกพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท จึงไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงดูครอบครัว ที่มีทั้งภรรยาและลูกชายสองคนที่กำลังเติบโต ด้วยเหตุนี้อาบอจีจึงตัดสินใจไปทำงานเป็นกรรมกรที่ไซต์ก่อสร้างในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์เพื่อหารายได้เสริม แม้ว่าในช่วงแรกๆ เขาจะรู้สึกอับอายจากเสียงซุบซิบนินทาของผู้คนรอบข้างที่ว่าอดีตนักฟุตบอลชื่อดังกำลังตกอับ จนต้องมาทำงานเป็นกรรมกรก็ตาม หากแต่ในเวลาต่อมาซอน อึนจองก็เริ่มตระหนักได้ว่า สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเวลานี้ก็คือความรับผิดชอบ ความเป็นอยู่ของครอบครัว เพราะฉะนั้นในอดีตไม่ว่าเขาจะเคยทำอะไรมาก่อน แต่ณวันนี้เขาต้องทำงานให้หนักเพื่อหาเงินดูแลครอบครัว และเป็นพ่อที่ดีให้ได้